สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับช่วงบ่ายเนาะค่ะ เพิ่งว่างเว้นจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่งว่างเว้นจากการขายกาแฟค่ะ บัดที่นี่กะสิมาเฮ็ดอันนี้เด้อบัดนี้พี่น้องจ้า มาย้ายป้าย ย้ายป้ายจ้ะพี่น้อง จากป้ายวิ่งว่าวที่เอาไปวางไว้ตรงนั้นก่อนเนาะ แล้วก็เตยเฮ็ดเป็นหม่อง ตรงนั้นค่ะ เตยเฮ็ดเป็นหม่องนั่งเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หม่องนั้น แล้วก็เลยย้ายป้ายจ้ะ ต้นไม้พ่อหักเด้ ระวัง ระวังต้นไม้พ่อหักลูก เอามานี่ ไปขุด ขยับป้ายออกให้อ้ายก่อนลูก ก็เลยย้ายป้ายมา ตรงทางเข้าจ้า นี่ทางเข้าพี่น้อง ทางเข้าพอดี หาหม่องวางพี่น้อง หาหม่องไว้ ว่าจะไว้ข้างต้นกล้วยนี่ล่ะจ้ะ ด้านหน้าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมองมาจากทางเข้านะจ้ะ มันจะมองเข้ามาเห็นเลยเด้พี่น้อง มันจะเห็นสีขาวเลยจ้ะ เพราะว่าป้ายมันเป็นสีขาวเนาะจ้ะ มันก็จะมองเห็นเลย ก็จะฝัง ก็จะให้น้องต้นมาซอยขุด กับพี่เต้ย ช่วยกันขุด มันอยู่ที่เพิ่นบ่ อ๋อ ที่เฮา บ่แม่นที่เพิ่น อ่ะ เอาให้อยู่ตรงที่เรา ก็ได้แล้วมั้ง น้องต้นไม่ต้องเอาลึกมากไหม
อีกสักหน่อยครับ
อีกจักหน่อย เดี๋ยวจะได้ตัดแต่งอันใบตองกล้วยนี่ออกนะพี่น้อง เพราะว่ามันขวาง มันดูไม่สวย เพราะว่าใบแก่มันก็มีจ้ะนะ ใบที่มันแห้งแล้วก็มี ต้องตัดออกจ้ะ สินค้าส้มเนื้อส้มหมูแล้วก็หมูสามชั้น แหนมหมูสามชั้นพี่น้อง เตยจัดส่งสินค้าให้พี่น้อง ลูกค้าทุกท่านเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สรุปสุดท้ายแล้วน้องต้นขุดผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง เฮาเป็นฝ่ายให้กำลังใจเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนเฮ็ดเสร็จแล้วจ้า ให้น้องต้นขุดก่อนเนาะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า ป้ายย้ายออกมาไว้หม่องนี้เด้อพี่น้อง หม่องต้นกล้วยทางเข้านี่เด้อจ้ะ นี่ เดี๋ยวขยับ น้องต้น น้องต้นขยับแจกันมาไว้ริมๆ ได้ปะ ไว้หลังอันหลอดไฟไหม ไว้ด้านหลัง ขยับเข้าไปอีก เพราะว่ากระถางดอกไม้มันอยู่นอกโพด แม่นบ่ เออ โอ้ <laughs> หรือเอาไว้ไสดี เอาเจ้าของลองเบิ่งดู เจ้าของลองเบิ่งดูว่าเจ้าของเอาไว้ไส ตรงนั้นมันเป็นทางน้ำไหลเด้ เพราะเวลาฝนตกมาน้ำมันสิไหลลงทางนั้นเด้ เฮาสิเอาไว้ไส เอาไว้ด้านในบ่ เอาไว้ด้านในทั้งอัน นี่ ทั้งกระถางดอกไม้นี่ โอ้ ทั้งกระถางดอกไม้ซั่น ทั้งกอดอกไม้ แม่น เอาไว้ในหลืบซั่นล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้าคิดว่าน้าสิหาแนวมาเป็น เฮ้ย เอาไว้ไสดี เอาไว้นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวจัดตรงรอบๆ ต้นกล้วยให้มันดีกว่านั้นก่อน เดี๋ยวสิตัดหญ้าตัดหยัง
เราจะเอาต้นไม้มาปลูก
ต้นไม้อยู่ไสคะ
เก็บเงินก่อน
เก็บเงิน <laughs> เก็บเงินซื้อต้นไม้ก่อนพี่น้องจ้า <laughs> กับหลาน <laughs> เว้ากันเก็บเงินซื้อต้นไม้มาปลูกก่อนพี่น้อง
เฮ็ดกระถาง
เนาะ เพราะว่าเราต้องใส่กระถางเนาะ หรือจั่งใด ปลูกลงดินเราก็ต้องมีดินมาปลูกอีกละ ดินของอยู่ทุ่งนาเราก็ดินแก่นๆ บัดนี้ <laughs> ค่อยเฮ็ดไป ค่อยเก็บ ค่อยเมี้ยนไปพี่น้อง นี่ละจ้ะ มื้อนี้ได้ส่ำนี้ล่ะ กับอันปูหินแห่ทางหน้าจ้ะ <laughs> แล้วก็ว่าจะเขียนป้ายเพิ่มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวยังบ่ทันได้เขียน เอ้า มื้อแลงน้องต้นไปอันตลาดอยู่เนาะ
ไปอยู่ครับ
ไปบ้านเพชรบ่ แม่นบ่ครับ เดี๋ยวให้เขาหาเบิ่งอันสีปากกา ปากกาเขียนไม้แหมพี่น้องจ๋า ที่บ่แม่นใช้พู่กันนะ ใช้เป็นปากกาเอา มันจะง่ายกว่าค่ะ นี่ เป็นอันเสร็จแล้ว ทางเข้ามาเห็นพอดีเด้อ เห็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามา เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ กะ เพราะตอนนั้นมันอยู่ต้นพุ้นเนาะ ต้นคูนเนาะค่ะ อยู่มุมพุ้นจ้ะ ย้ายออกมาหม่องนี้บัดนี้ แต่ว่าเหล็กหม่องนี้ติ เฮ็ดจั่งใดวะ เฮาตัดออกติต้น หรือจั่งใดหือ เอาหยังมาตัดล่ะ เครื่องตัดบ่มีอะ
อยู่บ้านน่าจะมี
หรือเอาไว้แขวนกระถางดอกไม้บ่
แขวนได้
ทั้งสองฝั่ง
แต่ว่าเราต้องปักให้มันแน่น ได้ละ
หรือเฮาบ่ต้องเอาออก เพราะว่าเพื่อเฮาวางต้นไม้วางอีหยังติ มันก็บ่ต้องเอาออกก็ได้ดอกมั้งเนาะ
ตัดสั้นๆ อันหางมันยาวเกินก็ตัดให้มันประมาณ
อันทางนั้นก็สิบ่ตัดน่ะ น้าว่าน้าสิหาป้ายมาติดอีกอยู่ หั่นนี่หาหยังมาติดซั่นเด้ ก็เลยบ่ทันได้ตัดนั่น
คันเอาไว้ครับ ถ้าว่าใกล้เสร็จแล้วค่อยตัด ถ้าว่ามันสิบ่
เอ้า
บ่มีหยัง
เอา เดี๋ยวเฮาหาแนวเฮ็ดก่อนเนาะ เฮาค่อยตัดเนาะ ค่อยว่ากัน ค่อยเอาออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่มอดเฮ็ดไว้ให้ชั่วคราวเด้อนะจ๊ะ เฮ็ดป้ายไว้บ่แม่นชั่วคราวดอก ตัวหนังสือน่ะเอาจริงอยู่ แต่ว่าขอบด้านข้างน่ะ ลาวว่าถ้าบ่มีอิหยัง จั่งบ่มีกระถางดอกไม้เล็กๆ อะ บ่แม่นกระถางใหญ่เด้อพี่น้อง เอากระถางดอกไม้เล็กๆ มาแขวน ลาวเฮ็ดไว้เพื่อให้เตยแขวนกระถางดอกไม้จ้ะ หั่นล่ะ ก็เลยบ่ทันได้ตัดออก เอาไว้จั่งซั้นก่อนเนาะ <laughs> ส่วนดอกไม้ก็หานำหมู่บ้านเฮา บ้านไผมีก็เอามาบริจาคเนี่ย บ้านผู้ใดมีดอกไม้ก็มาบริจาคได้เด้อพี่น้องจ๋า ปลูกข้างล่างเนาะ เฮ็ดดิน แต่ว่าดินแก่นแก่น ปัญหาคือดินแก่นแก่น ขุดยากหลาย เฮาสิเอาจั่งใด ไป เฮาไปพุ้นบัดเนี่ย น้องต้น เฮาไปทางหน้าพี่น้อง ไปเบิ่งทางหน้าว่า ที่เตยเฮ็ดเสร็จแล้วนะจ๊ะ หินแห่ หินแห่ปะนะ ก้อนหินแห่ที่เตยเอาไว้นะพี่น้อง เตยเฮ็ดไว้บักอย่างหนาเด้ เพื่อว่าเดี๋ยวจั่งค่อยหาผ้ามาปูอีก ก็ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆเกลี่ยออกมาทางนอกอีกจ้ะ บักอย่างหนาเด้นะพี่น้อง นี่จ้ะ หลอดไฟมันต่ำไปบ่ แม่นบ่
ใช่ จะค่อยขยับ
เพราะว่าขานั่นมันขยับมาพี่ นี่จ้ะ หินตรงนี้อย่างหนาเด้จ้ะ เตยเอาใส่ไว้ เพราะว่าผ้ารองมันมีได้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยมีผ้าอีกอะ เอามาปูต่อมาอีก จั่งค่อยเคลียร์หินออกมาอีกจ้ะพี่น้อง ก็จัดไว้นั่งจั่งซั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆขยับ ค่อยๆเสริม จั่งค่อยแต่งไปเรื่อยๆเอาจ้ะ เฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยเอา เอ๊ะ กระจกตัวนั้นเฮาสิไว้จั่งใดดีหึ เอาไว้ให้มันเป็นแบบ
ต้องรอเทเสร็จก่อน
ไปหาหม่องวางจ้ะ
แม่น
เนาะ <laughs> ค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง สองคน สามคนกับน้องเต้ย แต่ว่าอันกองไฟเฮานี่เด้ กองไฟเฮาหาหม่องเก่า
กองไฟขยับ
ขยับหม่องเก่าเนี่ยนิดหน่อย เดี๋ยวกดกวาดแล้วทำความสะอาด หินเฮาแตก น้องเต้ยยกไปเมื่อกี้ เมื่อเช้านี่มันแตก เอาไหม
มีเยอะแยะ
เอาไหม
มีเยอะ
อยากได้หินอิฐนั่นไหม ต้น
อิฐแดง
อิฐแดงนะ เออ แต่ว่าก้อนหนึ่งก็แพงๆ ตั้ง 7 บาท
ใช่
อันนี้ก็ 7 บาทคือกันล่ะนะ เนาะพี่น้อง มีอันใดเฮาก็ใส่อันนั้นล่ะจ้ะ จั่งค่อยว่ากัน ว่างเว้นจากการขายกาแฟ เราบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ลูกค้าก็พอมาเรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง ลูกค้าก็มาเรื่อยๆอยู่ พอบ่เงียบบ่เหงาจ้า อันนี้ <laughs> ย้ายออกมาจากในบ้าน ตรงมันเปลนอนนะจ๊ะ อุ๊ย หรือว่าเราจะยกเปลนอนมาไหม เอาพี่น้องเว้ากันไปพร้อมกับหลาน ยกเปลนอนมานั่งไว้นี่บ่ นี่แม่ต้น เอาเปลนอนมาพิงไว้แม่ เอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยเฮ็ดไปเอา นี่ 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 น่าเอาโอ่งมาไว้มุมนั่นน่ะ สิเอาไปไว้มุมใด ไว้ใต้ต้นไม้บ่
ใต้ต้นไม้ดีกว่า
เอาไว้ใต้ต้นไม้เนาะ โอเค เอาไปจัด ให้หลานไปจัดพี่น้อง เอารองเท้าน้อยคู่นี้ออก เอาผู้ใดใส่ได้มาเอาเด้อพี่น้อง เกิบน้อยเนี่ย ซื้อน้องเติ้นพะนะ เพิ่นลืมเกิบไว้ มาเอาเด้อ เกิบน้อยผู้ใดพี่น้อง เอาวางไว้เลยลูก เอาวางไว้ทั้งนั้นละ แม่น ใช่ เอาหินมา เอาท่อนไม้สวยๆ มาวางให้มันสวยๆ ลูก ทำดีๆ ให้อย่า หรือไม่งั้นก็วางบนพื้นเลยเตี่ย
วางบนนี้เลยป่ะ
วางบนพื้นนี่ป่ะ เออ ได้ ได้ วางบนพื้นหญ้าเลยจ้ะ ได้เลย ได้เลย ใช่ ใช่ แต่งเอา นี่ นี่เฮาเอาโอ่งตั้งไว้บนมุม เออ ใช่ ไว้ตรงต้นไม้ แม่น เพื่อนั่น เพื่อมีกระถางดอกไม้มาตั้งเนาะ โอเคป่ะ นี่พี่น้องเว้ากัน <laughs> ค่อยเฮ็ดค่อยนั่นไปเอา พี่น้องเอ้ย
ก็เอากระถางต้นไม้มาตั้งข้าง
ๆ ตรงนั้นก็กระถางเล็กไง กระถางเล็กเหมือนต้นนั้นนะ เห็นบ่ นี่ เอากระถางเล็กแบบเสียเนาะพี่น้อง หากระถางเล็กๆ จังเสียเนาะจ้าพี่น้องมาตั้งเนาะ <laughs> น้องต้นหากระถางเล็กๆ จังซี่มานำเนี่ยนะ
เดี๋ยวอยู่บ้านเราหาไม่ได้
เนาะ พูดอะ หยิบจับอันใดเจ้าของมีอันใดก็ใส่นั่นแหละ เอาพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จั่งค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอาบรรยากาศช่วงบ่ายมาให้เบิ่งว่า พากันเฮ็ดอีหยังแหน่ อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า